เนาะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาอาที่60 80ตามความสวยงามอันมันง่ายเห็นยากอันมันใหญ่พร้อม
ดี
ขอบคุณที่พอเจ้าพาพี่แม่เจ้าพาไปเฮามาล่ำไปพี่น้องมาขายของพี่น้องมาเอาบุญน้ำกันตัวคันบ่มีพอเจ้าพาไปบ่มีงานเกิดขึ้นนี้
แมน เออ แม่นแล้วแต่ว่าข่อยสอนแต่เป็ดน้อยเป็ดน้อยคือลอยได้ข่อยว่า
ยังวะ
สีเหลืองอ้อยๆเป็ดหักเนาะ
เพิ่นจะแก๊สแหม
คือจังเป็ดโตมันบ่ทันได้ใหญ่มันเป็นเหลืองอยู่
โดนมันสิยังไงคือเป็นยังไง
เนี่ย ยางสิดอก
โอ้เนาะเนาะ
เนาะ ดิดเอ้ย
บ่มันจะเป็นทหารเด้
ดิด
โอ้ตาหักเอาเนาะ
อันเป็น
บักบ้านข้างเคียง
ครับ
แต่ว่ามีหอดเชียงบินเป็นโอ้สมมุติเห็ดคือเห็ดสลัดแท้เนาะวะ
ลุย
ฮะฮะ
บ้านไหนมึงสิถีบกูเอียนนี่
เอา
ฮะ แล้วมึงสิถีบตอนเตยล่าเหมือนเศร้าพูน
เอาทีมไปไหนกูกำลังเบิ่งเชียงบินอยู่หั่นแหม่
มึงจะไปแก้แมงไปนรกตีขีขา เลยบ่สนใจเงิน250,000เลยบ่เช็คบินเสยมาเลยไหม
เป็ดน้อยกัน
กูสิไปซื้อให้จากจักอันให้แม่มึงขี่เล่นไป
สร้าง
เดี๋ยวหมอลำคอยหูแวบ่
แวหยังแม่
อันมุเจ้าศิลาคือว่าล่าล่า
เอาหัวปกเศร้าจนขีดในเว้นหักเรียก
หกโมงเช้าลำลา
เอาย่ามเลียแล้ว
เออ
จ้า
คุยกับสั้นล่าให้คอยฟังได้ไปอย่างสนุก
โอ้ลำลาลำลา
มักแล้วสิจ้างแล้วอยากฟังล่ำล่า
อ่อนซ่อนแล้วมัน
ล่า
เอาล่าเด้อ ล่าแบบแม่ไหนคอยหูจักปัด
จ้า
เอาแบบไหนว่าไปเลย
แม่เจ้าภาพแล้วฟังลำเป็นเนาะรู้จักหมดตัว
ส่งวิญญาณก็ได้
อันนี้ละหลานคลากันเด้อป่าสวีลาไปก่อน
เอาแม่หวีตัวเนี่ย
ละยามตะเวนอ่อนๆสิไปยืนที่ลี่เอามือสี่ใส่ผู้ใด
ลำแบบแม่หวี
ทวีวันนางมาเสียใจตั้งแต่บ้านห่างบ้านบ้านเลขที่ตำบลพ่อแม่เอ้ย
แหบแน่บ่เป็นอย่างงานหลาย
ละมันนักจำเป็นแล้วเวลาหากมาอะไร
พูดแล้ว
ล่ะขอไล่พวกพี่น้องไอ้ลุงป้า
อวยก่อนรับ อวยไว้ อวยไว้ค่ะ
ว่าจะสำนวนได้แม่นโลด
ผู้ สุคน
อาล่าพี่น้องล่า
ผู้สุคน
อย่าลืมลูกคอ
นี่
นี่ละนี่ละของแม่มา
ลูกข้อเก้าสั้นสวีวันดำเนิน
แม่เจ้าภาพแล้วมา
นี่เรามองคนซ่อนหลายโอ้ย
ลุยลุย
โอ้
แม่ภาพเอาภาพ ตัดไป
เดี๋ยวคุณแม่ เป็นจังไหนพ่ออกพ่อใจผลงานการแสดงของลูกหลานเล่าซักคณะแดนดอกบัวบ่
โอ้ยพอ
พ่อคนนั้น
ดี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 
ดีหลายไป
ดีที่กูบอกตำรวจมาจับสัว
เอาจับคอหาอย่างแม่
ข้อหาพยายามฆ่า
เอาครับ
เอาขาช่วงไหนลูกคือจังรับมวนอยู่
โอ้ยชั่วมัน โอ้ยโรคหัวใจกูกำเริบ
เหยียบตายเลยนะ
ตาย
เดี๋ยวสิฟ้าไปใช้ตกลงสิจ้างบ่แม่
บอค่ะกูสั่งมัน
เอ๊ะ ไปแล้ว250,000กูเห็นแตะดากมุ่นบิงกิ้งไปแล้ว
ไปคุยกับพี่นางเอกไงดู
บุ้ย มายืนเฮ็ดเตเซคือยังเปียด ให้กูถามมึงก็คักนะโถเด้ซุมือซุเวนมึงคือบ่เคยร่ำจังสี่จังเทียเดี๋ยวมึงร่ำหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงหยังคำว่าเออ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 
วัดติ
มึงจำว่าได้ที่ลำอยู่ขอนแก่นเมื่อวานเจ้าภาพมักลูกข้อเก่าสั่นเขาจ้างต่อปีหาปีเฮืออยู่ไหนไหม
เฮ้ย
สามงานด้วยวะ
เอา เก้าสั้นกระสร้าง10งานกระสร้างกูบ่สนอกสนใจมึงว่าก็ตั้งหากมึงนี่ก็ตั้งหากมึงนี่ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้เขาบ่จ้างย้อนคำว่าเออ
แล้วกูจะไปหัวติเจ้าภาพมันคนละบ้านเมื่อวานขอนแก่นมันนี่ศรีสะเกษมันคนละบ้าน
แล้วก็ถามก่อน
กูจะหัวได้ยังไงบ้านไหนมักจะไหนบ่มักจะไหน
เอา
บ้านเมื่อวานมักจักสี่บ้านนี้บ่มักสี่กูจะหัวอย่างอีขี่ขาดไม่ลงหัวใจ
เอา เอา
มึงก็ควรที่สำรวจได้ไปยังสนนะพูดกับรับจังซึ่งโจรมึงพี่กับรับจังถึงแถวนี้ศรีสะเกษมึงต้องรับมาไปมากินจังสิ
แล้วกูจะไปหัวยังไง
บอกเกี่ยวเอาเงินมา
กูรับจังสี่ชั่วมือไหม
เอาเงินเลย
มึงเฮ็ดให้งานเสียใจมาได้250,000ไป
จะไปใจมองไหนบาทนึงกูพอจะได้รับจักบาทจะใจสองหามองไหน
มึงเฮ็ดให้งานห่างงานบ่ได้ย้อนมึงต้องรับ
แมน
อ่ะกูมาหัวมันจะไปห่างจังไหน
ผิดชอบ มึงจะมาพัดความดับ
กระตาม
มึงไปเจ๊แค่อย่าทำมากวนนะกูจะบอกใครนะ
เว้าซ้ำนี่มึงใส่อารมณ์กับกูบ่เหรอ
เอามึงสี่หน้ากูสี่หน้ากูติด้วย สี่หน้ากูตีควาย ฮะ
หูจักอยู่
แต่พ่อแม่กูว่ากล้าสี่หน้ากูเด้
ผัดอีนั่นสี่มึงก็บ่ไปตีมันหั่นน่ะ
เขาขวกอีควาย
ควักบ้านพ่อมึงติควักจักสิ
เขาขวกนิ้วเดียวมันมีปัญหาบ่
แสดงว่ามันอยู่กุน
ห่วย
เยัย
คอยบอก
เรียนน้ำกันสู้มือสเวนเจ้าคือบ่เคยใส่อารมณ์กับน้องจังสี่จักเทีย
แล้วมึงก็หูตอนนั้นว่ากูเป็นจังไหน
ไอ้เจ้าภาพเพื่อนนายพี่น้องอีลุยแหม่
แล้วก็จะมาหาพ่อหาแม่มึงหยังกูมันรุ่นไหนมึงรุ่นไหน กูมันเถ่ากันแม่มึงหมดตัว
ขอโทษเรา
เอาจังสี่ขน้องพิษไปน้องใบไปใหญ่
ว่าจะมาบ่ายกู
สำนัก
นากูคือคนแม่งจะมาบ่ายกูแม่มึงอันแสดงจะบ่
คอยบ่สู่เจ้าดอกคอยเป็นน้องเจ้าใหญ่
บอกแล้วจะมาเล่นกับพี่อย่าเล่นกับพี่ใหญ่พี่
คอยขอร้องคอยเป็นน้องเจ้า
มันเป็นน้องมันบ่สู้
ใจอ่อน
แม่ง
ยังฟงออกนะ
มาเจ๊กับกูแท้ลูกมันอีกมันก็ได้
อย่าดึงผมมันนะลุยมันผู้หาย บอกว่าอย่าดึงผมมัน ลุยลุยจ้ามันไข่หัวกระเซ้าลุย
กูมักตัวตีคนมันมีทางสู่นี่ มึงจะเจ๊ง มึงเสี่ยวสัวมึงเสี่ยวดูกเมียบ้าน
เอาไปขึ้นมันไหม
มึงไปบ่ไอ้บ้านน้องลุงมึงอะนะเอาไป มึงจะมาแสดงกล้ามดากกับกู
มันสิลุกได้ป่ะก่อน
กูไหนพี่น้องมึงสามารถรับศพแล้ว ไอ้หยังก็จ้างไป100ให้เหยียบมันอีกว่าตี
ไปเลย
มึงอย่าบากูเห็นแกงเงินเด้อ กูไปเอาก้อนขันบ่ไปใส่ละบาท ไปใส่ละบาท กูถือต้มแล้วกูถือพี่บ้าต้มแล้ว
ลูกแม่
ลุกมาเคลียร์กัน
มันสิลูกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ของเว้ย กูในซอยมันเลิกด้วย เสียกเสียก
จับมันไว้ก่อนนะเดี๋ยวจับแล้วไว้ก่อน
มึงเอาหำ
มึงเอาเนี่ยแต่นางอีหามึง
มึงเอาหำมึงก่อน
ไปเฮ็ดเตเซียอยู่ภาคใต้บ่ได้ก็ระเบิดทังมึงได้นี่ มันคนละสี
จับแล้วไว้ก่อนดิจับไอ้ลุยไว้ก่อน
ครับแล้วครับแล้ว
เออเดี๋ยวกูติเคลียร์กับเล่า
มา
คือจังสีดอกคุณพี
คุณพีสายเจ้าเป็นเอื้อยเป็นพีลุยเป็นน้อง
พี่ลุย เอามึงจำผิดติดแล้วเป็นอ้ายกูได้นั่น
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เอาแล้วเกิดปี2516คนนี้น่ะไอ้ลุยนั่นน่ะ
เขาเจ้าคือมาจาก
มองจากลูกวานพ่ออยู่ข้างธาตุแหม่
ธาตุใส
ธาตุอยู่เถียงหน้านี่แหม่
ธาตุพ่อมึงอยู่เถียงหน้า
นี่แม่ธาตุอยู่เราคอกหมูนี่แม่ มึงไม่เห็นติธาตุไว้เพนเอาไว้หน้าเพิ่นแม่ธาตุแม่
เอาท่าน
เต่าทานบ่แม่นเฮ็ดอุ้งปุ้งอยู่หั่นน่ะ
เอาเตาถ่านเตียวดีเพชรอุดปูด
เออ
เอามาเป็นธาตุติ
โอ้ยอีข้วย
ทางมานายลุยชะตามรณะ2516เนาะ
เอาแล้ว
มันเต่าทานกูเป็นคนมาเฮ็ดเต่าทานนี่เพิ่นกูเลยสนักซื้อไว้ซื่อๆ
ตีคือว่าชะตามรณะสนุกบ่ได้ไปเขียนเพิ่ม
กูเขียนผิด
โอ้ เขียนผิดทางบ้านสักข่อยก็ว่ามันเจ้าอีหลีเนาะ
เจ้าเกิดปีไหนมาดิ
เขียวไปได้ปะ
เย่ของก็เกิดไว้นี่แหม่2507นี่แหม่
ศูนย์เอ้า